สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเบียร์ในรายการ Wonder Science Club คลับที่จะพานักเรียนไปไขปริศนาทางวิทยาศาสตร์ โดยห้องการทดลองนี้จะทำให้เรื่องวิทยาศาสตร์ที่ทุกคนคิดว่ายาก กลายเป็นเรื่องง่ายกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลอง สรุปผลการทดลองและค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับการทดลองในวันนี้นะคะ คือ Miracle of Juice น้ำผลไม้มหัศจรรย์ค่ะเด็กๆ เด็กๆ พอจะเดาได้ไหมเอ่ยว่าการทดลองนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก วันนี้นะคะครูเบียร์จะพาเด็กๆ มาไขข้อสงสัยและค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะว่าน้ำผลไม้ชนิดใดนะเมื่อเทลงไปในเบกกิ้งโซดาจะทำให้เกิดปฏิกิริยาหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูจะขอแนะนำอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนี้ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ขาดไม่ได้เขาคือพระเอกของเรานะคะ นั่นก็คือเบกกิ้งโซดาค่ะ มีชื่อทางเคมีว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตค่ะ ต่อมาคือน้ำผลไม้ค่ะ วันนี้ครูเลือกใช้น้ำฝรั่ง น้ำองุ่น น้ำส้ม และน้ำมะนาวนะคะ ต่อมาช้อนชาค่ะ และสุดท้ายคือจานเพาะเชื้อค่ะ ถ้าที่บ้านเด็กๆไม่มีไม่เป็นไรนะคะ สามารถใช้จานหรือกระดาษแทนได้ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ครูจะทำการตักเจ้าเบกกิ้งโซดาค่ะ ลงในจานเพาะเชื้อทั้งสี่ใบนี้นะคะ จากนั้นค่ะจะทำการตักน้ำผลไม้ใส่ลงไปในเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูดูหน่อยนะคะ ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างกับเจ้าเบกกิ้งโซดาค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ ครูจะทำการตักเจ้าเบกกิ้งโซดานะคะ ลงบนจานเพาะเชื้อเลยค่ะ เด็กๆสามารถใช้จานหรือกระดาษที่บ้านได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ครูก็จะทำการตักน้ำผลไม้แต่ละชนิดเทลงไปในเบกกิ้งโซดานะคะ ชนิดแรกค่ะ ขอเป็นน้ำฝรั่งนะคะ เทลงไปเลย เด็กๆช่วยคุณครูดูหน่อยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ เด็กๆ เรามาลองน้ำผลไม้ชนิดที่สองก่อนนะคะ นั่นก็คือน้ำส้มค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างไหมเนาะ เด็กๆคะ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปกับน้ำองุ่นดีกว่า โอ้เด็กๆลองช่วยคุณครูดูสิคะ ว่าเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างกับเจ้าเบกกิ้งโซดาค่ะ เด็กๆคะน้ำองุ่นค่ะเมื่อเทลงไปบนเบกกิ้งโซดานะคะจะพบว่าเกิดการเปลี่ยนสีเกิดขึ้นค่ะกลายเป็นสี ฟ้าๆแบบนี้นะคะ เกือบไปทางน้ำเงินเลยค่ะเด็กๆต่อมานะคะน้ำชนิดสุดท้ายค่ะก็คือน้ำมะนาวค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างไหมนะน้ำมะนาว เทลงไปเลย ว้าวเด็กๆลองดูสิคะ มันมีฟองเกิดขึ้นด้วยค่ะ อืม และสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะคะมันเป็นเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวเด็กๆลองไปติดตามชมกันในช่วงสรุปผลการทดลองกันเลยค่ะ
จากการทดลองสรุปได้ว่าเมื่อเทน้ำส้มและน้ำฝรั่งลงบนเบกกิ้งโซดานั้นไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นเป็นเพราะว่าในน้ำผลไม้ทั้งสองชนิดนี้มีความเป็นกรดไม่มากพอที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยา ส่วนน้ำองุ่นที่เราทำการเทลงไปบนเบกกิ้งโซดาและเกิดปฏิกิริยาโดยเกิดการเปลี่ยนสีจากสีม่วงกลายเป็นสีฟ้าๆนั่นเป็นเพราะว่าน้ำองุ่นมีความเป็นกรด ส่วนเบกกิ้งโซดามีความเป็นด่าง เมื่อผสมกันก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนสีนั่นเองค่ะ ส่วนน้ำมะนาวเมื่อหยดลงบนเบกกิ้งโซดาเกิดปฏิกิริยาขึ้นมานั้นก็เป็นเพราะว่าน้ำมะนาวทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาแล้วทำให้เกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ
สำหรับการทดลองในวันนี้เด็กๆคงจะทราบกันแล้วนะคะว่าน้ำผลไม้ชนิดใดบ้างเมื่อเทลงในเบกกิ้งโซดาแล้วเกิดปฏิกิริยาหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ แต่เด็กๆทราบไหมคะว่าเจ้าเบกกิ้งโซดาที่เรานำมาใช้ทำการทดลองในวันนี้มีประโยชน์มากมายเลยนะคะวันนี้ค่ะครูมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ประโยชน์ของเบกกิ้งโซดามีมากมาย อาทิเช่น ช่วยในการระงับกลิ่นตัว เพียงนำเบกกิ้งโซดามาทาบางๆบริเวณใต้วงแขน ช่วยระงับกลิ่นเท้า ใช้เบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำอุ่น แล้วแช่เท้าไว้ กลิ่นเท้าก็จะหายไป ใช้หมักเนื้อหมูให้นุ่ม โดยใส่เบกกิ้งโซดาเพียงเล็กน้อย หมูหมักของเราก็จะนุ่มขึ้นค่ะ ใช้ทำความสะอาดผักและผลไม้ ด้วยการใช้เบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำ แล้วนำมาใช้ล้างผักผลไม้ โดยนำมาแช่ทิ้งไว้สักครู่ แล้วจึงล้างออกด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่ง เพียงเท่านี้ก็จะช่วยทำให้ผักและผลไม้สะอาดน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น และนอกจากนั้นยังสามารถนำมาใช้แก้ปัญหาท่ออุดตันด้วยคราบไขมันในอ่างล้างจาน และนี่ก็คือประโยชน์ของเบกกิ้งโซดาที่ครูเบียร์นำมาฝากในวันนี้ เด็กๆสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประโยชน์ของเบกกิ้งโซดาได้เลยนะคะ
และนี่ก็คือการทดลอง Miracle of Juice น้ำผลไม้มหัศจรรย์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย การทดลองในครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูเบียร์ได้ใหม่ในรายการ Wonder Science Club คลับที่จะพานักเรียนไปไขปริศนาทางวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย